มีคนถามมาหลายว่าใช้ชีวิตยังไงคือมีความสุขแท้ ข้อยไปเจอบทความหนึ่งเขาสอนข้อยไว้ เขาบอกว่า คนจนบอกว่าถ้ามีเงินเขาก็สิมีความสุข คนรวยบอกว่าถ้ามีเวลาก็สิมีความสุข คนพิการบอกว่าถ้าข้อยเดินได้ข้อยก็สิมีความสุข คนขอทานบอกว่าถ้าข้อยมีข้าวกินข้อยก็สิมีความสุข คนป่วยบอกว่าถ้ารอดไปได้ชีวิตนี้ก็คงมีความสุขแล้ว มื้อนี้เราอาจสิมีเงินบ่หลาย แต่เรามีเวลา เราเดินได้ เรามองเห็น เรามีข้าวกิน เป็นหยังเราคือสิบ่มีความสุข ความสุขมันบ่ได้ใช้งบประมาณ ความสุขมันบ่ได้ใช้ความคิดหลาย ความสุขมันบ่ได้เฮ็ดให้เราอับอาย ออกไปใช้ความสุขกันซะ